สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องกล่องกันนะครับ วันนี้ เอฟ ซี จากทางบ้านนะฮะส่งพระมาให้ตาลักนะครับ ตาลักจะส่งแกะดูนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูหน้าพระก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยตกลงราคากัน นะครับ เดี๋ยวตาลักแกะให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โหวันนี้มาพร้อมกระเป๋าเนี่ย นี่นี่นี่ห่อกระเป๋าให้อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นพระใหม่ๆพระกล่องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตาลักดูก่อนแล้วเดี๋ยวตกลงราคากัน นะครับโอ้โหแกะง่ายกล่องนี้แกะง่ายมากเลยหวานเจี๊ยบเลยโอ้โหเป็นพระกล่องทั้งนั้นเลย นะ ยังไม่รู้อันไหนมีราคาบ้างนะครับเดี๋ยวดูกัน อ่า อันนี้ โอ้อันนี้เป็น เจ้าคุณนอนะเหรียญเจ้าคุณนอ เจ้าคุณนอเหรียญหลวงพ่อแดง โอ้มี หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลายองค์ นะโอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวตะลักดูคร่าวๆนะเดี๋ยวจะโทรหาเจ้าของพระนะครับ ดูราคากันโอ้ส่วนมากเป็นพระ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเยอะนะครับส่วนมากนะครับ อ่า โอ้ ส่วนมากเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำทั้งนั้นเลย นะครับ อ่ะโอเคเท่านี้ก่อนนะเฮ้จำนวนพระเดี๋ยวตะลักโทรหาเจ้าของก่อนนะครับ โทรหาว่าเท่าไหร่นะโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ